สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องส้ม แม่สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย มาชงชาให้พ่อใหญ่ค่ะ ดูสิคะ ดูพ่อใหญ่สิคะ พ่อใหญ่อยู่ในนี้นะคะ แก้วประจำตัวของพ่อใหญ่ค่ะ มาดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ชาอังกฤษค่ะ ทำแบบไหนเอ่ย อันดับแรก อ้าว อันดับแรกนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ส้มจะใส่ชาไปก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นชานะคะ จะมาเป็นถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ บ้านนี้ไม่กินน้ำตาลนะคะ จะกินน้ำตาลเทียมค่ะ sweetness ใส่เข้าไป 1 เม็ดพอค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ชงชาให้พ่อใหญ่ยามบ่ายค่ะ พอดีแม่ส้มเพิ่งเลิกงานมานะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็รอสักพัก ให้ชาออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรบ้านเราอะค่ะเพื่อนๆ ให้ชาออก เหมือนแบบว่าให้ละลายกับน้ำร้อนสักพัก เราก็จะเติมนมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นการดื่มชาที่ประเทศอังกฤษนะคะ ดูสิคะ <laughs> ดูแก้วประจำตัวพ่อใหญ่สิคะ แม่สมศรีทำให้เมื่อหลายปีก่อนค่ะ เป็นของขวัญวันเกิดวันวาเลนไทน์ค่ะ ดูสิคะ ของขวัญวันวาเลนไทน์และวันเกิดพร้อมกันเลยนะคะ แม่ส้มให้อย่างเดียวพร้อมกันเลยค่ะ แก้วประจำตัวพ่อใหญ่เลยค่ะ ประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ แก้วก็จะจางนิดนึงนะคะ สีก็จะจางนิดนึงค่ะ ต่อไปเราจะใส่นมนะคะเพื่อนๆค่ะ จะใส่นมค่ะ นี่เป็นชาอังกฤษนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมนมเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วเราจะเอาถุงชาออกนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาถุงชาออกค่ะ เราไปเสิร์ฟพ่อใหญ่พร้อมกันค่ะ เราไปเสิร์ฟพ่อใหญ่พร้อมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเสิร์ฟชาพ่อใหญ่กันค่ะ Here cup of tea darling that I make for you.
<laughs> Thank you, darling.
I hope you have a nice time with your cup of tea.
I'm sure it's beautiful.
Yeah.
Mmm. Yummy.
You love that?
Yes, very nice.
ปากหวานเนาะพ่อใหญ่อะไร Enjoy with your cup of tea. Okay. The dinner will come after that. Okay.
Okay, thank you.
Yeah, my sweetheart.
Yeah.
กับ busy อยู่ busy ค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ busy กับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ผมหิวข้าว
ผมหิวข้าวแล้วนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ Thanks everyone. See you again soon. Bye bye.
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 Bye.